มาแล้วเพื่อน สวัสดีค่ะ
มาเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ
ไปเที่ยวไหนกันจ๊ะ
มาเที่ยว Volksfest งานใหญ่ค่ะ
งานใหญ่ไป
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวไปกับมาดามก่อน สวัสดีหันหน้ามาหน่อยมาดามเรา
มามาเที่ยวด้วยกันมาเร็ว เดี๋ยวพาออกเที่ยวไม่ต้องกลัวค่ะ มากับคนนี้พาเที่ยวได้ทุก
บรรยากาศสวนสนุกในงาน โอ้โห
มาเดี๋ยวพาไปนั่งชิงช้าสวรรค์
ฮะ
ถ้าเรานั่งชิงช้าสวรรค์วันนี้เห็นหมดทั้งเมืองอูมเลยนะคะ ที่สวยๆเราเห็นหมดเลยค่ะ
เห็นหมดเลยใช่ไหม
เราต้องขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนจะได้
โอเค ตามมาดามเราไปจ้ะ มาดามพาไปขึ้นม้าหมุน โอ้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 เมื่อไหร่จะลงเนี่ย ฮะ โอ้โห สูงดูดู Willst du ฮะ Willst du auch hoch? ล้างไบสตา ฮะ เดี๋ยวตอนลงมันจะมันจะจิ้วเลยป่ะตัวเอง
ต้องหมุนอย่าง
Als ich jung war, hat mir das Spaß gemacht, aber jetzt nicht.
เอา yes noch jung.
Zuschauen ist gemütlich.
เรามักสุวัสดิ์
โอ้โห ดูดิ ไปค้างนานเลยแล้วรอเขาจะลงไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้หัวใจวายไหมเนี่ย
มันมีอยู่สองทางข้างล่างก็มี
ที่ไหน
จะตีกลับไปเดียวพี่ก็รู้ ไม่ได้มีแค่ข้างบน
รอหลายนาทีอ่ะลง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  ป๊าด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 อ่ะทางนี้ขึ้นเออ <laughs> ตึม โอ้ย โอ้โห เสียเงินแล้วก็ เสียเงินแล้วก็ยังหวาดเสียวอีกต่างหาก <laughs> หัวใจจะวาย <laughs> โอ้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 
Gönn dir doch jetzt mal den Riesenspaß mit Crazy Old Der Spaß auf zweiundvierzig mal zweiundzwanzig Meter Grundfläche.
Alles klar, Freunde, dann bringen wir mal ein bisschen Schwung in die Kiste. Jetzt geht's rund hier, Baby.
ไปเร็วมาก
Fachpersonal. Ja, und Sie werden bei uns.
เดินมาตรงนี้นะน้ำทิพย์เนี่ยเขามีไอ้ แล้วข้างหลังเขาก็จะมีเอ่อ มีร้านเบียร์นะ Biergarten อยู่ตรงนี้ นั่งตรงนี้ได้จ้ะ มาแล้วเพื่อน
โชคดีค่ะ
ดีค่ะ
ไปแล้ว คนไปเที่ยวกลับมาเยี่ยมบ้านเราแล้วเด้อ
ดีค่ะ ดำสวย
โชคดีบุญ
เดี๋ยวก่อน เอาไปลง YouTube นะ โอเค ซุปเปอร์แมน
Hey Kinder,
ผีหลอกก็ไม่เท่าไหร่ อย่าให้คนหลอกแล้วกัน ฮะ ผีหลอกไม่เป็นไร อย่าให้คนหลอกแล้วกัน
เอานี่มานี่
ฮะ
ถึงวันที่ยี่สิบค่ะ มีเวลาอีกเยอะ
อ๋อ ตรงนี้จัดงานถึงวันที่ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อีกยาวไกล
มีเวลาอีกเยอะค่ะ
มา
อาทิตย์หน้า
มาก็ไม่เดินเยอะเราไปถึงก็ไปนั่งดื่มเลย รอบหน้า รู้แล้วอะไรเป็นอะไร
จริงด้วยว่าร้านไหนอร่อย
ใช่ไหมชิงช้าม้าหมุนก็ไม่ได้ขึ้นกับเขาดูเด็กเขาค้างไว้ดูเด็กเขาค้างไว้ดูเด็ก อันนี้ อ้าว <laughs> ไปไหนต่ออีกแล้วคะเนี่ย
มาจะพาออก
อ้าว หัน ไปไหนต่ออีกแล้วคะเนี่ย
มาจะพาออกเที่ยวรอบสองวันนี้ ถึงเวลากินข้าวเย็นแล้ว
เมื่อตอนกลางวันเราไปอีกงานหนึ่ง เย็นนี้
เย็นนี้พาไปดื่ม
ไปต่ออีกงานหนึ่งปะ
จ้ะ
มาดามพาออกเที่ยวอีกแล้ว
วันนี้จะพาไปดื่ม
โอเค ตามไป ตอนนี้เรามาถ่ายเอ่อตอนกลางวันนะคะ เมื่อวานวันเสาร์ เราถ่ายเก็บวิดีโอตอนกลางคืน วันอาทิตย์วันนี้วันสุดท้ายจ้ะ นี่เขาปักธงเหมือน ตัวเองเหมือนกฐินบ้านเราเลยนะ
Ja, Kunststück.
เหมือนกฐินบ้านเราเลยเวลามีกฐิน
คะชอบร้านอิตาลีหรือว่าร้านร้านขาย
อร่อยใช่ไหมร้านอิตาลี
ใช่ ปลาแบบนี้อร่อยมาก หายากด้วย
โอเค
ฝีมือเขาอร่อย
อาหารนานาชาติไป เดี๋ยวเราจะเดินชมกันไป
ฝีมืออร่อย ค่ะหมดเวลาเขาแล้ว
จะมาคอนเสิร์ตจะพาสาวมาเต้นตั้งหน่อย แดนซ์ตั้งหน่อย ไม่ไหวเขา
นี่อีกร้านหนึ่งร้านนี้เขาจบแล้ว เพราะว่าเขาไม่ใช่คนประเทศเยอรมัน
เออเขาต้องกลับ
เขาต้องกลับประเทศอิตาลีค่ะ
เนี่ยนะเมื่อคืนนี้สนุกมาก
เมื่อคืนนี้วันสุดท้ายของเขาค่ะ
โอ้ปิดแล้วจ้ะ วันอาทิตย์ มาหาเครื่องดื่มกัน แล้วแล้วก็เดิน เหนื่อยจ้ะ มาหาเครื่องดื่มกัน
มาแล้วถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะจะสองทุ่ม
มาหาเครื่องดื่มกัน กับ
พามานั่งร้านอาหารหรูๆค่ะ
นี่กับบรรยากาศริมแม่น้ำ แม่น้ำโดเหนา อยู่ฝั่งอูมนะจ๊ะ ไม่ได้อยู่ฝั่งนอยอูมเนี่ยอยู่ เนี่ยอยู่
เราไม่ได้อยู่ไบยันนะ
เราอยู่อะไร
เราอยู่น้อยอูมไม่ได้ค่ะเราอยู่ในเมืองอูมบาเดนเวเดนแบก
นะคะ เขตติดต่อกันจ้ะ เดี๋ยวมาสั่งอะไรกินกัน วันแข่งฟุตบอล รอบสุดท้ายจ้ะ มีคอนเสิร์ตตรงนี้ หน้าโบสถ์ แต่ก็ เขาก็ปิดไปแล้วเนาะ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมเปี้ยนปีนี้ค่ะ ในเมืองค่ะ เขาแข่งฟุตบอลกันวันนี้ จอใหญ่มากค่ะ อยู่ตรงนู้น
England,
England
oder?
Ja โอเค England good <laughs> มีคนเชียร์ ฟุตบอล โอ้ย วันนี้รู้แพ้รู้ชนะกันค่ะ เนี่ย ร้านเคบับตรงเนี้ย เขาก็ยังดูกันอยู่จ้ะ บรรยากาศ ร้านเคบับ อังกฤษกับสเปน มาลุ้นกันจ้า แต่เราจะไปลุ้นพรุ่งนี้แล้วจ้ะ อยู่ไม่ได้ บรรยากาศนะคะ วันนี้เอ่อ วันเอ่อบรรยากาศวันนี้ฟุตบอล ชิงรอบสุดท้ายค่ะ ของประเทศสเปนนะคะกับอังกฤษ มาลุ้นกันว่าใครจะชนะจ้ะ ก็เริ่มแข่งที่ประเทศเยอรมันก็สามทุ่มนะ ก็จะจบ น่าจะสักประมาณ สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง แต่เราก็ อยู่รอลุ้นไม่ได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์ต้องทำงาน ระหว่างรอรถจ้ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศ ต้องมารอรถก่อนที่ฟุตบอลจะ ชนะแพ้ไม่งั้น คนก็จะล้นป้ายนี้นะคะ ยิ่งดึกนะคะรถก็จะยิ่ง นานมาคันหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีคนดื่ม กันเยอะโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ดีใจ กับการแข่งฟุตบอล ครั้งนี้จ้ะ เราไป รอฟังผลพรุ่งนี้ดีฝ่า เก็บภาพภาพเก็บภาพบรรยากาศ ในยามค่ำคืนค่ะ ไปเฟสมานะคะแล้วก็ ยาวมาถึงค่ำคืนนี้แหละค่ะ เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ชอบ ดูอะไรมากมายฟุตบอล แต่ว่าประเทศนี้เห็นเขาลุ้นกัน เราก็พลอยลุ้นไปกับเขาด้วยจ้ะสนุกดีค่ะ บางครั้งก็อยากจะเอ่อลุ้นดูต่อก็สนุกดีนะคะฟุตบอลแต่ว่า ถ้าเรามา เอ่อนั่งรถเมล์มานะคะก็ ก็จะมีผู้คนเอ่อดื่มแล้วก็เมา ก็จะเกิดความวุ่นวาย เอ่อก็ คนเมานะคะถ้าเกิดเสียใจอะไรประมาณนี้ก็จะ <laughs> ไม่น่าจะปลอดภัย ก็จะเอ่อจะวุ่นวายนิดหน่อย ทางที่ดีเราก็ กลับบ้านดีฝ่าจ้ะ ก่อนที่จะรู้แพ้รู้ชนะเราหนีกลับก่อน มา เก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็ ผ่อนคลาย สนุกสนานออกมาเจอเพื่อน ที่ไปอยู่เมืองไทยนาน ออกมาเจอเพื่อนที่ไปอยู่เมืองไทยนานแล้วก็มาดูเทศกาลงานของเขาจ้ะ นานๆได้มีโอกาสออกมาตอนกลางคืน เขาสักครั้งหนึ่ง จังหวะที่เหมาะนะคะ ขณะที่รอรถเราก็ได้ทำคลิปมีเวลาได้พูดคุยกันจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้ตลอด ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ